สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยามเช้าๆที่บ้านสวนนะคะ เช้านี้ก็รู้สึกว่าสดชื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ ช่วงตอนประมาณ 3 ทุ่มประมาณ 4 ทุ่มนะคะ ประมาณ 4 ทุ่ม ตกแรงมากเลย ฟ้าก็ร้องนะคะเมื่อคืนนี้ เช้านี้ก็เลยทำให้บรรยากาศสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันนะคะ ว่าช่างเขาทำไปถึงไหนแล้วกับกำแพงกันดินของเรานะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากเลย ไม่อยากให้ตก เพราะว่าอยากให้เขาทำให้เสร็จก่อน กลัวว่าฝนตกลงมาแล้วดินตรงเนี้ยที่เขาเอาไม้ที่กันไว้ออกไปอ่ะดินมันจะพังลงไปนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นด้านท้ายสวน ก็ก่ออิฐเสร็จหมดแล้วนะคะ ด้านนี้ เหลือแต่ตรงนี้เป็นทับหลังนะคะ เป็นคานบน ช่างเขาทำคานดินแล้ว แล้วก็ ตอนที่เขาก่อขึ้นมาเนี่ยก็ใส่เหล็กไปอีกนะคะ ใส่เหล็กเส้น เพื่อที่ว่า จะได้แข็งแรงกว่าเดิม อีกสักนิดนึงนะคะ แอดลอมบอกให้เขาใส่เองแหละ แล้วอันนี้ก็เป็นข้างบน เดี๋ยววันนี้เขาก็คงจะเทตรงนี้นะคะทำแล้วก็เทข้างบนให้เสร็จเรียบร้อย ด้านหลัง ก็จะเสร็จเรียบร้อย แล้วเวลานั้นก็รอฉาบนะ แอดลอมคิดว่าเขาน่าจะฉาบทีหลัง เพราะว่าเขาน่าจะ ทำแบบทำเสร็จหมดแล้วแล้วค่อยฉาบ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้าง เขาก็เอาเสามา ไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันยังขาดอีก12ต้น ที่ยังไม่ได้มาส่ง เมื่อวานนี้เขา เทนี่แล้วนะคะ เทคานดินแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวดูก่อนตอนที่ฝนตก โอ้แห้งแข็งยังดีแล้วนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยววันนี้เขาคงจะก่ออิฐ บล็อกขึ้นมาตรงนี้ ก็จะเป็นวันที่4ของการทำงาน โอ้ดินตรงนี้ถ้าเมื่อคืนฝนตกเยอะกว่านี้อีกนะ สงสัยดินตรงนี้ทรุดพังหมดแน่นอนเลย แต่อันนี้โชคดีที่ ฝนตกลงมาแล้วก็ เป็นอยู่พักหนึ่ง ที่ว่าตกแรงๆนอกนั้นก็ ไม่แรงเท่าไหร่ แล้วก็ดีก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าตรงนี้ก็ทำเสร็จนะคะ ก็จะเอาดินตรงนี้ที่เราขุดตรงนี้นะคะ เอาดินที่มาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงที่ ขุดไปนะคะ สรุปการทำงานของช่าง 3 วันที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำงานได้เร็วมากนะคะ โอ้ผักกาดเขียวของเราขึ้น เยอะมากเลย งามมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเวลานั้นเราจะมีปัญหาอย่างเขาก่อนไหมที่ต้นเหลืองไม่สมบูรณ์นะคะ บวบ โอ้บวบก็เลื้อยพันขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ว่าใบเริ่ม ไม่รู้อะไรมากินอีก ถั่วฝักยาวนี่ก็เห็นไหมคะ มันมีอะไรตัวอะไรมากินเลยแบบเป็นอย่างนี้เลยเสียดาย ถ้าไม่งั้นนะเนี่ยก็จะออกฝักนี่อันนี้โอ้โหเร็วมากเลย เนี่ยสวยมากเลยนะคะ FC เป็นถั่วเส้นใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันเสียดายตรงที่มันเป็นอะไรนี่แหละ ไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้ได้ เพราะไอ้ลอมก็ไม่อยากใช้พวกสารเคมีโอ้ดูกวางตุ้ง กวางตุ้งก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ โอ้ถั่วพูอันนี้ สงสัยแก่แล้วเนี่ย เผลอแป๊บเดียวเอง โอ้มาละ มาทางนี้ มาละอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างเริ่ม แล้วแต่เขาจะเลื้อยไปตรงไหน อย่าบอกนะว่ากระเจี๊ยบจะมีฝักแล้ว มะละกอเราลูกใหญ่แล้วนะคะ โอ้โห ขนุนนี่ต้นใหญ่มากเลย ทำไมใหญ่ขนาดนี้ หมายถึงทรงพุ่มใหญ่นะคะ ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ยสงสัยจะแบบใช้พื้นที่เยอะมากเลย ฝาก FC เป็นกำลังใจในการชมคลิปย้อนหลังไม่ข้ามด่านนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ